เราตอนนี้ 1352 นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อสายอีกหนึ่งท่านนะคะ พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับทางด้านของคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะ ส่วนใครที่ สนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ ของสัมมนาก็ add ไลน์กันเข้ามานะคะ มุมมองของตลาดหุ้นจากพี่รองช่วงนี้ใครอยากถามหุ้นรายตัวพิมพ์รายชื่อหุ้นเข้ามาได้เลย ขออนุญาตตอบ 5 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ตอนนี้คุณธีรศักดิ์อยู่กับเราแล้วค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
1352.7 นะคะ เซตอ่องออกด้านข้างนะคะ พี่รองคะสัปดาห์นี้มองตลาดยังไงต่อดีคะ
ครับ ก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับที่เรียกว่ามีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการปรับตัวลดลงนะครับโดยมีแนวรับเนี่ยที่ 1,340 นะครับถ้าหลุดนะครับน่าจะมีโอกาสลงไปทดสอบบริเวณ 1,300 จุดสำหรับตัวของ SET Index นะครับส่วนแนวต้านนะครับ ให้ไว้ที่ 1,360 นะครับแล้วก็ สัญญาณของการที่จะกลับเข้าไปนะครับในรอบนี้เนี่ยผมรอให้ SET Index เนี่ยมีการเบรกหรือว่าทะลุนะครับแนวต้านที่ 1370 ก่อนนะครับจึงจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกสำหรับการเข้าซื้อครับผม
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอผ่าน 1370 ก่อนถึงจะเป็นสัญญาณบวกนะคะ ส่วนตัวของเทคอย่างนี้แสดงว่าฝั่ง
ใช่ครับ
short น่าจะได้เปรียบหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ยังเน้น short ต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่โซนบริเวณสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีแนวต้านนะครับอยู่ที่ถ้าเป็นตัวของ S50 นะครับ U20
ค่ะ
ดูแนวต้านนะครับที่ 882 นะครับถึง 885 นะครับเป็นโซน short นะครับแล้วก็แนวรับนะครับจะอยู่ที่ 870 ในระยะสั้นก่อนนะครับแล้วก็การลงต่อหลุด 865 นะครับก็แนะนำให้ short เพิ่มครับผม
ค่ะ ส่วน top pick วันนี้มีแนะนำไหมคะ หรือว่าตลาดแกว่งของด้านข้างน่าจะตื้อๆ
สำหรับในตัวของ top pick นะครับระยะสั้นเนี่ยก็หุ้นที่มีสัญญาณในเชิงบวกนะครับจะเป็นตัวของ BLA นะครับหรือว่าตัวของกรุงเทพประกันชีวิตครับผม
ค่ะ BLA 16.90 บาทขึ้นมาหลายวันเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ก็ระยะสั้นเนี่ยยังมีโอกาสขึ้นนะครับไปทดสอบบริเวณ 17.3 ถึง 17.4 นะครับแล้วก็ถ้าทะลุได้เนี่ยก็จะมีด่านถัดไปนะครับที่ 18.5 เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างเนี่ยก็เริ่มมีภาพที่ดีนะครับเพราะนั้นเทรนด์นะครับของตัว BLA เนี่ยยังน่าสนใจนะครับจุด stop loss นะครับสำหรับการเข้าซื้อนะครับก็ดูแนวรับนะครับที่ 16.8 นะครับแล้วก็ อีกแนวรับหนึ่งนะครับเผื่อไว้สักนิดหนึ่งก็คือบริเวณ 16.5 นะครับเป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะครับแล้วก็หลุดแนวรับที่ 16 นะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับแนวโน้มขึ้นนะครับของตัว BLA ครับผม
ค่ะ เป็น top pick ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้
ใช่ครับ
ค่ะ มาตอบคำถามหุ้นสักนิดนึงนะคะ ไปที่ตัวแรกนะคะ STA ศรีตรังนะคะ ก็ ไปต่อได้ไหมคะ
ครับ
หรือว่าน่าจะตื้อๆแล้วคะตัวนี้
ก็ถ้ามีอยู่นะครับอย่างแนะนำถือนะครับแล้วก็แนวรับที่ 28 เนี่ยก็ใช้เป็นจุดของการเข้าซื้อนะครับแล้วก็แนวต้านนะครับในระยะสั้นนะครับจะอยู่ที่ 31 นะครับถ้าทะลุได้นะครับก็จะมีด่านถัดไปที่ 33 ครับผม
ค่ะนะคะ ต่อด้วยตัวของ EA นะคะ
EA สำหรับตัวของ EA นะครับแนวต้านที่ 49 ถึง 50 เนี่ยน่าจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยผมคิดว่ารอการถอยลงมานะครับที่บริเวณ 45 นะครับแล้วก็ 44 นะครับเป็นจุดของการทยอยตั้งรับนะครับเพราะว่าเทรนหลักเนี่ยยังดีอยู่เพียงแต่ว่าแนวต้านที่ 49 ถึง 50 เนี่ยถ้ายังไม่ข้ามขึ้นไปเนี่ยก็ยังเรียกว่าต้องสะสมพลังนะครับเพื่อรอการเบรก50 นะครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปแถวๆบริเวณ 54 ครับผม
ค่ะ ตัว OSP ค่ะ
OSP โอสถสภานะครับสัญญาณ การกลับขึ้นมานะครับเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ยน่าจะเป็นโครงสร้างที่ดีนะครับแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยกำลังเรียกว่าฟอร์มตัวนะครับแถวๆบริเวณ42นะครับถ้าทะลุได้นะครับก็มองแนวต้านที่44เลยนะครับสำหรับตัวของ OSP นะครับส่วนแนวรับนะครับเทรนขาขึ้นในรอบนี้นะครับจะมีรับสำคัญนะครับอยู่ที่ 39.5 นะครับถ้าตัวของ OSP นะครับรอบนี้เนี่ยเรียกว่ากำลังกลับขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับถ้าย้อนกลับลงไปนะครับต่ำกว่า 39.5 แนะนำให้ขายตัวของ OSP ออกไปก่อนครับผม
ค่ะ CBG นะคะ 116บาท50ตังค์ค่ะ
ในตัวของคาราบาวนะครับก็เทรนแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยก็สามารถมองแนวต้านนะครับที่120นะครับก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อครับผม
ค่ะ EPG นะคะ
ในตัวของ EPG นะครับโครงสร้างเนี่ยเป็นไซด์เวย์นะครับออกด้านข้างนะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามจะยืนเหนือระดับ4ระดับ5บาทนะครับถ้ายืนเหนือ5บาทได้นะครับก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับทดสอบ 5.30 นะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูในแง่ของตัว เส้นค่าเฉลี่ยนะครับที่กำลังกองอยู่ในตอนนี้เนี่ยแล้วก็ราคายังยืนเหนือ5บาทไม่ได้เนี่ยผมว่าตัวของ EPG เนี่ยอาจจะมีการถอยลงไปนะครับทดสอบแนวรับที่บริเวณ 4.7 แล้วก็ 4.60 ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะ ต้องขออภัยท่านอื่นที่พิมพ์รายชื่อหุ้นเข้ามาทีหลังนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ ขออนุญาตตอบ 5 ตัวต่อวันนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขออวยพรให้ท่านโชคดีนะคะ มีสติกับการลงทุนค่ะนะคะ ตลาดจะผันผวนทั้งหุ้นและมันทองคำนะคะ ก็สามารถทำกำไรได้นะคะ หวังว่าท่านจะอยู่รอดในตลาดได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปรายการด้วยนะคะ ทิ้งท้ายไว้ที่หลักสูตรนะคะ The Winner นะคะ เรียนวันอาทิตย์นี้นะคะ ใครยังไม่ได้จองจองได้อีก 2 ที่นั่งเท่านั้นที่ให้มาเรียนได้นะคะ ก็จองเข้ามาที่ทาง ID Line @MrMarket นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ LINE หมวยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามช่วงบ่ายเจอกันนะคะกับหมวยนะคะ และคุณวิกิตธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะใน Biz Connect ช่วงบ่ายนะคะ ทาง UFM 102 แล้วก็ที่ Facebook ทันหุ้นก็จะมี Facebook Live ด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ
The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้วิธีการเลือกหุ้น 3 ประเภทจาก 2 กูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้น หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินอย่างสม่ำเสมอ ติวเข้มกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาการเลือกหุ้นด้วยกราฟ และเทคนิคส่วนตัว สอนภาคปฏิบัติเพื่อเน้นทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เพิ่มอัตราการชนะในตลาดหุ้นมีมากกว่าการแพ้ ซึ่งจะช่วยส่งผลทำให้พอร์ตหุ้นของคุณ มีกำไรมากกว่าขาดทุน เป็นหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้นแบบยั่งยืน หลักสูตร The Winner สร้างกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เลือกหุ้นเป็นฟันกำไรจริง สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ID Line @MrMarkets ด่วนรับจำนวนจำกัด